ผู้ป่วยระยะ หนึ่งถึงสาม เอ กินอะไรได้บ้างมาดูกันสีเขียวคือกินได้สีเหลืองคือควรได้รับคำแนะนำและสีแดงไม่แนะนำค่ะเอามาดูกันน้ำเปล่ากินได้นะคะ ส่วนน้ำเปล่าที่เป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่เขียนว่า mineral นะคะ ก็สามารถกินได้เหมือนกันค่ะ ส่วนโซดาหรือว่า sparkling เติมความสดชื่นถ้าไม่มีน้ำตาลก็กินได้ค่ะ นมรสจืดระยะนี้ยังกินได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าปรุงแต่งรสชาติกินไม่ได้ค่ะ ส่วนนมที่มาจากพืชหรือว่าพวกน้ำเต้าหู้เนี่ยนะคะ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลก็กินได้ แต่ว่าถ้าปรุงรสแล้วก็ควรได้รับคำแนะนำเช่นกัน ตัวน้ำสมุนไพรพวกเก๊กฮวยกระเจี๊ยบใส่น้ำตาลเยอะมากเลี่ยงได้เลี่ยง ถ้าจะอยากกินจริงๆนะคะ ก็ให้เลือกตัว no sugar นะคะ หวานน้อย หรือไม่ใส่น้ำตาลได้เลยก็จะดี ส่วนน้ำมะพร้าวเนี่ยจริง ๆ ก็ควรได้รับคำแนะนำก่อนทานนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้พวกนี้คือน้ำตาลเยอะมาก ส่วนเครื่องดื่มเติมโปรตีนก็ควรได้รับคำแนะนำก่อนทานเช่นเดียวกันอาจจะถามแพทย์ก็ได้นะคะ คอลลาเจนด้วยรังนกด้วยค่ะ แต่ที่ทานไม่ได้เลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังทุกชนิดในตู้นี้งดนะคะ แล้วก็ชาขวดหวานๆก็งดค่ะ
ใครเป็นโรคไตระยะที่ สาม ระยะที่ สี่ ระยะที่ ห้า กดติดตามเพจเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปต่อไปให้ค่ะ